นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โลเกปัทมภิกา เมตตา เมตตาธรรมค้ำจุนโลก ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมในพระธรรม ขอนอบน้อมในพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลายด้วย ขอถวายความเคารพไปยังพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์ทุกๆท่าน ขอความผาสุกความเบิกบานในธรรมจงบังเกิดมีแก่ สาธุชนพุทธบริษัทผู้มีหัวใจใฝ่ธรรม ผู้มุ่งมั่นที่จะเดินตามรอยบาทพระศาสดาจนถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้กันทุกคนทุกๆท่านเทอญ วันนี้ ยังเป็นคนเก่าอยู่ใช่ไหมคนใหม่ยังไม่มา ฮะ
เพิ่งจะมาถึง
เพิ่งจะมาถึงนะ อ่าก็ เมื่อวานนี้เราก็ได้เริ่มต้นในวันแห่งความรักและอาตมาก็ได้พูดถึง เรื่องของความรัก ในระดับต่างๆใช่ไหม แต่คราวนี้เนี่ย วันนี้ก็เลยปรารภพระคาถาหนึ่งที่เราได้ยินอยู่บ่อยๆว่าเมตตาธรรมค้ำจุนโลกนะ เพราะว่าวันนี้เนี่ย เรื่องของเรื่องก็คือเมื่อเช้าเนี่ยโยมกิ่งการส่ง นิยามของความรักนะที่เขียนไว้อยู่ในสมุดบันทึกที่เป็น งานแต่งงานของลูกสาวซึ่งน่าประทับใจมากนะอยากจะให้ทุกคนเนี่ย ได้เห็นแล้วก็เดี๋ยวจะมาขยายความต่ออีกนิดนึงเพราะว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เหมือนกับที่เขียนออกมาแล้วก็ คงคงจะชอบแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจแล้วก็สะท้อนถึงชีวิตของเธอเลยทีเดียวนะที่อาตมาเห็นเนี่ยก็เลยเป็นเรื่องที่ อยากจะปรารภต่อในเรื่องของความรักเองนิดนึง ฮะกี่ปีมาแล้ว เก้าปีก็เมื่อปี สองพันเท่าไหร่ สองพันห้าร้อย
ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าไหม
ห้า
เอาเหรอก็เป็นปีเดียวกับที่ไปพม่าเลยใช่ไหม อ่าเป็นเป็นคำว่ารักเนี่ยนะ
ชื่อว่ารักที่อยากจะบอก
รักที่อยากจะบอกเนี่ยแสดงว่าเธออยากจะบอกกับคนทั้งโลกหรือไม่ก็ให้คนที่มางานแต่งงานเนี่ยก็หมายถึงว่ามาเป็นสักขีพยานความรักว่าเนี่ยแหละมันมีความรักแบบนี้นะเป็นความรักที่อยากจะบอกเนี่ย
แล้วก็กล่าวให้พระอาจารย์สุมนฟังด้วย
อ๋ออันนี้เราเขียนเองเลยหรือเปล่า
เขียนเองค่ะโยม
โอ้เนี่ยเป็นเป็นการเขาเรียกว่าตกผลึกแล้วก็ออกมาได้งดงามใครเคยเห็นบ้าง
มีหลายคน
อ๋อมีอยู่ไม่กี่คนในห้องนี้ยังไม่มีเลยมีอยู่สามคนอาจจะจำไม่ได้แล้วก็ได้นะ อันที่หนึ่งเนี่ยนิยามความรักแรกเนี่ย รักคือความเมตตา ที่ปรารถนาให้มีความสุขกายสุขใจ อันนี้ชัดเจนนะรักแรกก็คือเริ่มต้นด้วยรักที่เต็มไปด้วยความเมตตานะปรารถนาให้มีความสุขกายสุขใจความจริงความปรารถนาให้มีความสุขกายสุขใจเนี่ยมันก็ครบแล้วนะแต่บางทีเราก็ในบทที่เราแผ่เมตตาเรามีอะไรอีกที่เป็นเมตตา
ความปลอด
ขอให้มีความปลอดภัยอเวลาโหตุหรือขอให้อย่าได้มีความทุกข์ ใจ ขออย่าได้มีความทุกข์กายแล้วก็ขอให้รักษาตนให้พ้นจาก ความ ขอรักษาตนให้มีความสุขกายสุขใจเถอะก็คือขอให้มีความสุขกายสุขใจที่พระอาจารย์เรวตะชอบใช้ว่าขอให้มีความสุขกายสบายใจอันนี้ก็จะเป็นคำที่เรามาใช้ภาวนาได้เรื่อยๆนะแต่ที่อาตมาไปที่ยุวพุทธเนี่ยแล้วก็ไปจัดคอร์สให้ ช่วยพระอาจารย์สมทบเนี่ยพระอาจารย์สมทบก็ปรารภเอาเมตตากรณียเมตตาสูตรเนี่ยมาเป็นคำภาวนา นะ อะไรละสุขิตาโหสุขิโนวาเขมิโนวาโหตุสุขิตาสัพเพสัตตา สัพเพสัตตา สุขิตาโหตุเดี๋ยวนะสุขิโนวาเขมิโนวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตัตตาก็คือขอสัตว์ทั้งหลายเนี่ยจงมีความ สุขกายสุขใจปลอดภัยนะหลายๆคนปีที่แล้วก็มาใช้พระอาจารย์ มหาสุพลก็ใช้อันนี้นะสุขกายสุขใจปลอดภัยแล้วมันก็เป็นคำที่ฟังแล้วเนี่ยมันก็เอื้อต่อทำให้เราเนี่ยเข้าใจสภาวะธรรมของความเมตตาได้ดีก็คือเห็นตั้งแต่สุขกายมันก็ชัดใช่ไหม เราเรารู้สึกได้ไม่ยากว่าร่างกายที่สุขสบายเป็นยังไง แล้วเราก็มาสุขใจ และในที่สุดแล้วเนี่ยความปลอดภัยเนี่ยมันมองได้ไปถึง ความปลอดภัยหรือความสุขในระดับนิพพานนะ คราวนี้อันที่สองเนี่ย รักคือความกรุณา นี่ ที่ปรารถนาให้พ้นจากทุกข์กายทุกข์ใจนะงั้นอันที่สองเนี่ยมันเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ก็เรียกว่าเริ่มขับเน้นมาถึง การที่อยากมีความสงสารอยากจะฉุดช่วยคนอื่นให้พ้นทุกข์ อันที่สามเนี่ยรักคือการแบ่งปัน สิ่งดีๆมอบให้แก่กันและกันเริ่มขับเน้นออกมาเป็นการกระทำแล้วนะเริ่มเอาความรักของเราเนี่ยออกมาเป็นรูปแบบของเป็นกายกรรมออกมานะ หรือเป็นวจีกรรมข้อต่อไปก็คือ ความรัก คือความ ช่วยเหลือให้กำลังใจ เมื่อยามผู้อื่นประสบทุกข์อันนี้ก็เป็นขยายความของความกรุณา ให้เห็นเลยว่าเออชีวิตเนี่ยเราเนี่ย นะแบ่งปันก็คือการทำทานหรือให้คนอื่นนั่นแหละแล้วก็ให้การช่วยเหลือก็เป็นในเรื่องของทานอีกเหมือนกัน แล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันโอ้อันนี้ก็ยิ่งใหญ่ ยิ่งไปกว่านั้นอีก ความรักคือความยินดีที่ผู้อื่นมีความสุขอันนี้เป็นมุทิตาไหม อ่าอันนี้เป็นมุทิตาเลยที่เราเนี่ยไปยินดีให้กับคนนั้นคนนี้ไปสนับสนุนให้เขามีกำลังใจ ให้เขาเนี่ยได้ สามารถก็เรียกว่ามีความสุขอ่ะพอเราไปยินดีเราก็ได้ความสุขเขาก็ได้ความสุขด้วย อันนี้สิยิ่งลึกขึ้นไปอีก ความรัก คือการให้อภัย แม้ทุกใด ที่ผู้อื่นมอบให้ อันนี้มันรักแบบพระโพธิสัตว์ล่ะ นะมันเหมือนกับยิ่งใหญ่ในการที่จะเหมือนกับว่าแม้แต่ใครเนี่ยมาทำไม่ดีต่อเราเนี่ยเราก็ยังให้อภัยได้ เราเนี่ยจะไม่ทำให้ความ อกุศลหรือความไม่ดีในใจเราเนี่ยเกิดขึ้นเลยเราจะไม่ทำให้ปณิปณิธานที่เราจะตั้งไว้ในความดีในการที่จะทำหน้าที่ให้ถูกต้องในการที่จะช่วยเหลือคนอื่นหรือในการที่เราจะ ตั้งใจสมาทานอะไรไว้เนี่ยสั่นคลอนเลยเราจะให้อภัยทั้งหมดแล้วก็ไม่ให้เกิดความโกรธขึ้นมาเลย อันนี้ก็เรียกได้ว่าเข้มข้นแล้วก็ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะ เขาเรียกได้ว่าอาตมาก็ชอบพูดว่าหัวใจของพระโพธิสัตว์ก็คือ อดกลั้น ความสุขของเราเนี่ย แล้วก็ไปแบกรับความทุกข์ได้ใช่ไหมก็คือเราเนี่ยไอ้ที่เราเนี่ยจะต้องให้อภัยและเราเนี่ยจะไม่ไม่โกรธใครนะแบกรับความทุกข์ได้เนี่ยเพราะเราเนี่ยอดกลั้นความสุขของเราได้ คราวนี้อันสุดท้ายนี่สิอันสุดท้ายนะก็คือ รักคือการให้ความปลอดภัยจากทุกข์ใดๆทั้งปวง เนี่ยแหละ นะเป็นรักที่ยิ่งใหญ่มากเพราะว่าเรามองเห็นแล้วว่า ความปลอดภัยจากทุกข์ใดทั้งปวงเนี่ยมันเป็นความยิ่งใหญ่ที่สุดที่ทุกคนจะมีความสุขได้ปลอดภัยจากวัฏทุกข์เนี่ยมันเหมือนกับปลอดภัยจาก ภัยได้จริงๆปลอดภัยจากภัยพิบัติได้จริงๆใช่ไหมเรียกได้ว่าเราจะต้องออกจากสังสารวัฏนี้ได้งั้นเราจะเป็นผู้ที่จะนำพาคนอื่นเนี่ยเหมือนกับเป็นสะพานบุญเหมือนจะเป็นคอยเชื่อมสู่พระนิพพานเนี่ยในการที่จะ ทำให้ทุกคนสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมีโอกาสในการที่จะถึงฝั่งมรรคผลนิพพานงั้นรักสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดใครทำได้เนี่ยแสดงว่าเป็นเรื่องของที่ว่าเราเนี่ยมีรักแท้ที่เต็มไปด้วยปัญญาในการที่เข้าใจว่าอะไรคือความสุขที่แท้จริงของสัตว์โลกหรือของชีวิตงั้นรักเราก็เลยยิ่งใหญ่ที่สุดเพราะอะไร เพราะว่าเราเนี่ยมีมีรักที่ได้มาจากพระพุทธเจ้าที่สามารถนำพาสัตว์ออกจากทุกข์ได้แล้วเราก็ศึกษาธรรมฟังธรรมทรงจำแล้วก็น้อมนำมาปฏิบัติและเราก็เชื่อว่าถ้าเกิดเราเนี่ยเผยแพร่พระธรรมคำสั่งสอนนี้เนี่ยสัตว์ก็จะออกจากทุกข์ได้ งั้นเราก็เลยสามารถมีรักนี้โดยการเชื่อมต่อกับรักของพระบรมศาสดาที่เป็นรักที่ยิ่งใหญ่และก็สามารถนำพาสรรพสัตว์และในข้ออื่นๆก็เป็นหัวใจของพระโพธิสัตว์นะไม่ว่าจะเป็นการให้อภัยแม้แต่คนอื่นเนี่ยจะไม่ได้ยินดีกับรักที่เรามอบให้หรือจะทำให้เราเดือดเนื้อร้อนใจก็ไม่ทำให้ปณิธานที่เราเนี่ยมีความมุ่งมั่นที่จะทำให้คนอื่นมีความสุขในระดับพระนิพพานเนี่ยสั่นคลอนไปได้เลย อันนี้จริงไหมเราเชื่อไหมเนี่ยการสร้างศูนย์นี่มันเป็นสักขีพยานนะไม่ได้ว่า ไม่ไม่มีไม่มีเขาเรียกว่า เหตุการณ์ที่บอกว่าคนที่จะรักษารักแท้นี้ได้เนี่ยที่เขียนอันนี้เนี่ยจะจะไม่ได้ปฏิบัติตามอันนี้นะเพราะศูนย์นี่กว่าจะสำเร็จมาได้เนี่ยโอ้โหมันไม่ใช่ เป็นเรื่องที่ไม่มีความทุกข์เลยนะมีแต่ทุกข์ที่ผ่านมาทั้งนั้นเลยมีแต่การกระทบกระทั่งมีแต่เรื่องบางทีก็ไม่ได้ดังใจ แต่ถ้าเกิดไม่มีปณิธานในการที่มีรักแท้แล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะพาสัตว์เนี่ยให้มีความสุขมีความรักในการที่จะทำให้เขาเหล่านั้นถึงพระนิพพานได้เนี่ยเราคงจะถอดใจไปตั้งนานแล้วถ้าเป็นคนทั่วๆไปนะ อันนี้เรียกได้ว่าเราสวมหัวใจเห็น ความยิ่งใหญ่ของพระบรมศาสดาเป็นตัวอย่างแล้วเราก็คงอาจจะเคยตั้งจิตอธิษฐานเหมือนกับว่า ประทับใจกับ พระพุทธเจ้าอะ เราก็เลยคิดว่าเราเนี่ยจะต้องมีหัวใจอย่างนั้นแล้วเราก็เลยอยากจะ ดำเนินรอยตามอย่างน้อยๆก็เป็นผู้ที่ ช่วยเหลือพระบรมศาสดาช่วยเหลือนำพาธรรมะของพระบรมศาสดาเนี่ยมาให้ถึงเราสัตว์ทั้งหลาย อย่างน้อยๆแต่ถ้าดีที่สุดก็คือ ต้องนำธรรมะนั้นเนี่ยมานำพาเราเนี่ยไปให้ถึงฝั่งอย่างน้อยๆสังขารุเบกขาญาณเหมือนท่านสุเมธาดาบสเนี่ยที่ท่านเนี่ยช่วยตัวเองได้ถึงสังขารุเบกขาญาณแล้วนะและอีกสี่อสงไขยถึงจะมาเป็นพระโพธิสัตว์งั้นก่อนหน้านั้นเนี่ยที่ตั้งปณิธานด้วยวาจาตั้งปณิธานด้วยใจเนี่ยท่านพบพระพุทธเจ้าไม่รู้กี่พระองค์ แล้วท่านก็ปฏิบัติ ศีลสมาธิปัญญาปฏิบัติด้วยตัวเองจนทำตัวเองเนี่ยให้ก็เรียกว่าถึงถึงพร้อมแล้วที่จะบรรลุต่อหน้าพระพุทธเจ้าได้ถึงพร้อมแล้วที่จะมาปฏิบัตินิดหน่อยได้เนี่ยแล้วท่านหยุดใจไว้แล้วก็มาเป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีสิบมาเสียสละอวัยวะชีวิตและก็ทรัพย์เนี่ย โดยที่ไม่สะทกสะท้านได้แบบหัวใจพระโพธิสัตว์เพราะว่าฝึกมาเยอะแล้วเรียกได้ว่าช่วยตัวเองได้แล้วด้วยก็เลยสามารถที่จะ ท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏเนี่ยเพื่อบำเพ็ญบารมีให้เต็มเพื่อเต็มแล้ว เป็นประโยชน์ต่อหมู่สัตว์ทั้งหลายนะงั้นตัวเนี้ย ยิ่งมาศึกษานะยิ่งอาตมาเนี่ยมาศึกษาเกี่ยวกับพระโพธิสัตว์การบำเพ็ญบารมีเนี่ยอาตมายิ่งเห็นชัดเลยว่าการที่จะบำเพ็ญบารมีแบบพระพุทธเจ้าเนี่ยสิ่งหนึ่งเนี่ยเราจะต้องปฏิบัตินะจนกระทั่งเราเนี่ยเห็นกระจ่างแล้วให้ได้ก่อน อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องทำที่ตนก่อน นะแล้วก็พร้อมแล้วถึงหยุดไว้แล้วก็ถึงจะไปช่วยคนอื่นใช่ไหม อันนี้ถึงจะเรียกว่าจริงแท้เลยแล้วถ้าเกิดบางทีเนี่ยเราไม่สามารถบำเพ็ญบารมีไม่สามารถปฏิบัติจนเห็นกระจ่างชัดถึงที่สุดแล้วเนี่ยบางทีเราอาจจะหลงผิดไปนำคนอื่นผิดก็ได้ อันนี้มันเป็นเรื่องที่อันตรายในสังสารวัฏเหมือนกันในการที่ถ้าเราเนี่ยยังไม่มั่นใจจริงๆเลย ว่าสิ่งที่เราเนี่ยจะไปช่วยคนอื่นเนี่ยเหมือนกับเรายังไม่รู้เลยว่านิพพานคือที่สุดแห่งความทุกข์การออกจากวัฏทุกข์เนี่ยคือการที่สุดของทุกข์จริงๆเนี่ยบางทีก็นำพาได้แค่ศาสดาองค์อื่นๆที่ก็เรียกว่าอาจจะไปเข้าใจผิดว่าสวรรค์คือที่สุดแห่งทุกข์ก็ได้หรือไปเข้าใจผิดว่า มิจฉาทิฏฐิถึงความเห็นผิดต่างๆนะที่ทำให้ก็เรียกว่าติดแน่นอยู่ในสังสารวัฏเป็นตอของวัฏฏะก็ได้
อาจารย์
งั้น
เดี๋ยวอีกเพิ่มนิดนึงที่โยมตั้งใจทำมากทุกวันนี้เพราะโยมชอบระลึกถึงคำว่า ถ้าพระพุทธองค์ยังทรงอยู่ ก็จะทรงสรรเสริญโยมอยากเป็นคนที่พระองค์ทรงสรรเสริญว่าช่วยตนเองแล้วช่วยคนอื่นด้วย ด้วยมหากรุณาธิคุณเนี่ยทำให้โยม มีความตั้งใจที่จะสร้างประโยชน์เรื่องเรื่องนี้เป็นเป็นหลักเจ้าค่ะ แล้วการเขียนอันนี้เนี่ย ใช้เวลาน่าจะ รวดเร็วเลยค่ะ ไม่ต้องแก้เลย
อืม <laughs> ไหลออกมาเองเลยมันอยู่ในเลือดในเนื้อเรานะ
ไหลเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ แล้วก็พอเจอพระอาจารย์ชมก็พูดให้พระอาจารย์ฟัง
ใช่ ก็เป็นเรื่องที่อ่านแล้วก็ชื่นใจแล้วก็เห็นจริงๆกับชีวิตนะไม่ใช่ว่าอ่านแล้วก็รู้สึกเอ๊ะไม่ใช่นะอันนี้คือเรื่องที่เราเนี่ยช่วยตัวเองได้แล้วนะอย่างน้อยๆก็คือการที่ทำชีวิตทางโลกที่สมบูรณ์แบบ ในการที่เราเป็นต้นแบบของคนที่ก็เรียกว่าดำเนินชีวิตที่อยู่ในทำนองคองธรรมจนกระทั่งมีความสำเร็จทางโลกแล้วก็การศึกษาทางธรรมเราก็มีครูบาอาจารย์ที่เรียกได้ว่าไม่ ไม่ผิดเพี้ยนจากคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยเราก็เชื่อมั่นว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เราเนี่ยนำมาเผยแพร่นำมาให้สาธุชนทั้งหลายเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วอันนี้ก็ถือว่าในระดับของ ธรรมคุณเนี่ยปริยัติธรรมก็ถือว่าเป็นพระศาสนา ปริยัติธรรมก็คือพระพุทธเจ้านั่นแหละเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า งั้นถ้าเกิดปริยัติธรรมที่ถูกต้องแล้วก็เป็นปริยัติธรรมที่รักษาได้ดีแล้วก็นำมาเผยแพร่เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สืบทอดพระศาสนาจริงๆนะถึงแม้ว่าเราอาจจะ ไม่ถึงขั้นที่จะทำด้วยตัวเองจนเข้าใจจนได้ปฏิเวทขึ้นมาแต่สิ่งนี้ก็สามารถเป็นได้ในการที่เราเนี่ยมารักษามารักษาตัวนี้แต่ถ้าเกิดเป็นไปได้ถ้าเกิดเราเนี่ยสามารถปฏิบัตินะหาโอกาสในการทำด้วยตัวเองจนกระทั่งเข้าใจตามสภาวะธรรมหมดแล้วยั้งไว้เพียงแต่ว่าไม่ให้มันหลุดบรรลุไปแค่นั้นน่ะและคราวนี้เนี่ยอยากให้กลับมาบ่อยๆกลับมาเพื่ออะไรเพื่อมา ช่วยนะมาบำเพ็ญบารมีช่วยช่วยโลกกลับมามีปณิธานเหมือนพระพุทธเจ้ากลับมาเป็นพระพุทธเจ้าก็ได้ใช่ไหม นะพอพอพร้อมแล้วเนี่ยเราตั้งความปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยมันยิ่งใหญ่นะงั้นบุคคลที่จะตั้งความปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยต้องยกย่องเลยแต่ต้องเป็นความตั้งความปรารถนาที่เราเนี่ยตั้งใจปฏิบัติเมื่อมาเจอพระธรรมคำสั่งสอนแล้วก็ปฏิบัติจนกระทั่งรู้แล้วแล้วก็หยุดไว้ <laughs> ใช่ไหม
ที่ว่าโยมเขียนไว้เพื่อเตือนตนเอง
แล้วก็ ใช่ใช่
ว่าทำ
นะ งั้นตัวนี้เนี่ย พอเราอ่านไปต่ออีกนิดหนึ่งนะยังมีเก้ารอเก้านะบอกว่ายังไม่หมดนะความรักมีเยอะอันนี้อันนี้เป็นเสี้ยวหนึ่งที่ไหลออกมานะอันนี้ยังไม่ได้ยิ่งใหญ่แต่ข้อสุดท้ายเนี่ยมันสรุปแล้วว่ามันสุดยอดแล้วนะ พัฒนารักนี้ โดยการเริ่มจาก คน รอบกายท่าน แล้วแผ่ไปให้กว้างขวางเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนเป็นความรักอย่างไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณ เป็นรักที่ปรารถนา ให้โลกประสบสุข และพ้นทุกข์โดยสิ้นเชิงนะโอ้สาธุนะ สาธุเนี่ยอันนี้มันหมายถึงมันมันเป็นเริ่มต้นจากเมตตา นะแล้วมันไปจบด้วยรักในระดับนิพพานโอ้โหนะมันเริ่มต้นด้วยเมตตามาสู่กรุณามุทิตาอุเบกขาจนกระทั่งพัฒนาความรักไปสู่ความรักที่ยิ่งใหญ่ในระดับที่เรียกว่าโลกุตตระรัก ก็คือในระดับนิพพานเลยและสุดท้ายลงท้ายว่าอะไรรู้ไหม อันนี้ก็จะต้องพูดเหมือนกัน อโรคยา ปร ปรมาลาภานะอันนี้คืออะไรความไม่มีโรค
แต่โลก
เป็นลาภอันประเสริฐความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะถ้าเราเห็นไหมว่า โยมก็พยายามปลูกฝังว่าร่างกายสุขภาพ ต้องเป็นอันดับหนึ่งใช่ไหมแต่โรคร้ายที่สุดเนี่ยในยะในยะนี่ก็คือโรคร้ายก็คือกิเลสนั่นแหละนะแต่หมายถึงว่าเราเนี่ยมองในภาพของโรคทางกายนะโรคทางใจคืออะไร นิวรณ์ทั้งหลายที่มันกั้นความดีเราใช่ไหม
ความสำคัญ
แล้วก็โรคทางจิตวิญญาณทางทิฏฐิหรือสติปัญญาของเราก็คือไอ้ตัวที่ทำให้เราเนี่ยมีความเห็นผิดนะงั้นก็จะเป็นโรคในระดับปัญญาที่เราทำลายความเห็นผิดได้เราก็เลยไป ทำลายกิเลสหรือไปทำลายตัณหาต้นตอได้เช่นเดียวกัน
เนี่ยที่ส่งให้พระอาจารย์เพราะเมื่อวานพระอาจารย์พูดเรื่องความรักอยู่พอดีโยมก็เลยส่ง
นะ ใช่ใช่ใช่ก็เลยดีเลยก็เลยแบบก็เลยต้องเอามาเอามาพูดต่อเพราะประทับใจนะก็อยากให้พวกเราเนี่ยได้ประทับใจงั้นโดยสรุปก็คือรักแรกก็คือความรักเมตตาที่ปรารถนาให้มีความสุขกายสุขใจนะเราใช้คำนี้ได้อยู่บ่อยๆรักที่สองคือความกรุณาที่ปรารถนาให้พ้นจาก ความทุกข์กายทุกข์ใจ รักที่สามนะเป็นการแบ่งปันสิ่งดีๆมอบให้แก่กันและกัน รักที่สี่ก็คือความช่วยเหลือให้กำลังใจเมื่อยามผู้อื่นประสบทุกข์ รักที่ห้าก็คือความยินดีที่ผู้อื่นมีความสุข รักที่หกก็คือการให้อภัยแม้นทุกข์ใดๆที่ผู้อื่นมอบให้ รักที่เจ็ดนะคือการ ให้ความปลอดภัยจากทุกข์ใดๆทั้งปวงอ๋อดีมากนะอันนี้ให้เป็นความรักแล้วก็เป็นความรักของหมู่บ้านนี้นะดีไหมนะพวกเรานี่ก็จะมีความรักอย่างน้อยๆเนี่ยเก้ารอเก้าเขียนไว้ว่ามีความรักอันนี้นะ นะเป็นเป็นความรักอันหนึ่งที่เราเนี่ยจะจะอยู่ด้วยกันนะด้วยด้วยด้วยความรักอันนี้นะโอ้ ดีนะ
เดี๋ยว
ก็
จะบอกว่าจะมีอีกอันหนึ่งเป็นอีกคนหนึ่งเขียนแต่เข้าทางธรรมได้หมดเลยคือลูกสะใภ้โยม
เดิม อ๋อดีแล้วดีแล้วแสดงว่าเขา
ค่ะแล้วอันนั้นก็พูดให้พระอาจารย์สุมนฟังเหมือนกัน
อืมพอเราเวลาเราเข้าใจ หลักธรรมแล้วก็ บางทีมันก็ ไหลออกมาเป็น
ไหลมา
คำนะ แล้วมันก็จะทำให้ เข้าใจได้เพราะว่ามันออกมาจากใจก็เลยเข้าถึงใจได้ไม่ยาก
ใช่
นะบางคำเนี่ยบางทีถ้ามันไหลออกมาจากใจเราแล้วมันกระจ่างในใจเราขึ้นมา
อาจารย์เหมือนตามรอยบาทเนี่ยแค่สองรอบเนี่ยจำได้เลยอย่างเงี้ยเป็นต้นพอของที่ที่เรารู้สึกนี้นะคะ
อืม อืม ใช่ใช่มันก็จะจำได้แต่มายังจำไม่ได้ทั้งหมดเลยบางที <laughs> งั้นความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญจริงๆนะ มันก็เป็นต้นตอ เหมือนกับ รักแบบตัณหาเปมะเนี่ยใช่ไหมไอ้ที่เรามาอยู่ในสังสารวัฏเนี่ย ไม่ใช่เพราะตัณหาเปมะเลยนะ อันนี้ปรารภอีกนิดหนึ่งนะว่าไอ้ตัวตัณหาเปมะเนี่ย ที่เราเนี่ย มีความต้องการเป็นนั่นเป็นนี่อยากได้นั่นได้นี่เนี่ย นะไอ้เพราะไอ้ความที่เราเนี่ยยังมีอวิชชาบังที่ทำให้เราเนี่ยยังเห็นเป็นคนสัตว์ นะยังไม่สามารถเห็นนามรูปตามความเป็นจริงที่เขาเกิดดับ แล้วก็มีแต่สภาวะธรรมเนี่ย ก็เลยทำให้เราเนี่ยเห็นเป็นคนสัตว์แม้กระทั่งมาเห็นเป็นพระสงฆ์แม้กระทั่งเห็นเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยอันนี้ก็เป็นระดับที่ทำให้เราเนี่ยเกิด เกิด เกิดตัณหาได้ หรือ เกิด เมตตาก็ได้ นะงั้นในระดับบัญญัติเนี่ยเรามองว่าไอ้ที่เรายังไม่เห็นความจริงที่มันมีอวิชชาบังอยู่เนี่ยไอ้ตัวอวิชชาเนี่ยที่เราทำให้เห็นเป็นบัญญัติเนี่ยไม่ใช่ว่าจะทำให้เราเนี่ยเกิดอกุศล ได้อยู่ตลอดเวลา ใช่ไหม งั้นจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เพราะว่าความไม่รู้อันเนี้ยนะ ไอ้การที่เราไม่เห็นความจริงอันเนี้ยและเราเห็นเป็นบัญญัติเราก็เลยต้องมา ทำให้ถูกต้องในระดับบัญญัติด้วย นะที่อาตมาบอกความรักที่สองเนี่ยที่เป็นเคหสิตะเปมะเนี่ยที่จะต้องมาทำให้ถูกต้องกับทิศทั้งหก กับอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เลยจะต้องทำและการที่เราจะมอง ให้เห็นเป็นเมตตาเนี่ยถ้ามองเป็นนามรูปเกิดดับเนี่ยจะเมตตาไหม ฮะเมตตาได้ไหม ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ
อืมมองเป็นแต่นามรูปเกิดดับมันก็จะมองแล้วมันก็เอ๊ะมันเห็นแต่นามรูปเนี่ยฮะ
อารมณ์
ใช่ไหมมันไม่ได้แต่ถ้าเกิดเราโกรธเนี่ยและเราจะรู้สึกว่าเราไม่อยากโกรธเนี่ยเรามองเป็นนามรูปที่เกิดดับอันนี้ได้มองเป็นธาตุดินน้ำลมไฟเนี่ยได้มองเป็นแค่ สภาวะที่เป็นสภาวะธรรมเนี่ยเราก็จะรู้สึกไม่โกรธเขา แต่พอจะรักเขาเนี่ยเราต้องมองให้เห็นเป็นคนนั้นคนนี้เป็นคนที่น่ารักเป็นสัตว์ที่เป็นปิยะบุคคลใช่ไหมถึงจะเรียกได้ว่าได้ งั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนกับไอ้ตัวอวิชชานี่เป็นอกุศลจิตไหมที่มันเกิดขึ้นในการที่เรามีมิจฉาทิฏฐิมองเห็นผิด เป็นใช่ไหมแต่ไอ้ตัวอกุศลนั่นเนี่ย มันก็สามารถยังกุศลเกิดได้นะมามองดูโดยการที่เราเนี่ยมาสามารถเขาเรียกว่า บางท่าทีทางใจในการให้เกิดเมตตาหรือในการที่เราจะ น้อมไปสู่ เขาเรียกว่าในระดับของ ศีลหรือในระดับของสมาธิอะไรเงี้ย งั้น
ก็ต้องอาศัย
เราก็จะต้องอาศัยอันนี้เหมือนกัน
ต้องอาศัยบัญญัติค่ะ
นะต้องอาศัยบัญญัติ
เรื่องราวพระธรรมคำสอน
ใช่ใช่งั้นในระดับบัญญัติความจริงในบัญญัติพระพุทธองค์ก็ทรงแสดงซึ่งเราปฏิเสธไม่ได้เลย นะถึงแม้ว่าจะบรรลุธรรมแล้วเนี่ยเห็นเป็นไม่มีอะไรล่ะ ไม่มีตัวเขาเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิในการเห็นเป็นคนสัตว์แล้วเนี่ยแต่เวลามาพูดคุยกันเนี่ยถ้ามองเป็นนามรูปก็คุยกันไม่รู้เรื่องอีกนะแล้วก็ถ้าเกิดไม่มาปฏิบัติ ตามหลักความจริงในเชิงบัญญัติก็ผิดอีกเหมือนกันนะงั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยระดับบัญญัติเนี่ย เราก็ยังต้องใช้อยู่นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องเข้าใจว่าทุกทุกอย่างเนี่ย มันก็เป็นการเชื่อมต่อถ้าเกิดเราเนี่ยเข้าใจ เราก็จะสามารถเชื่อมต่อ การปฏิบัติเนี่ยจากระดับบัญญัติที่เป็นความจริงสู่ระดับความจริงในระดับปรมัตถ์ได้แล้วก็ยังมาสู่ความสำเร็จนะ <laughs>
อย่างเวลาที่เราเห็นใครทำผิดอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็แบบถ้าเราสังเห็นเห็นเขาว่าสักแต่เป็นรูปนามแล้วเมตตาเขาอย่างนี้ไม่ได้เลยเจ้าค่ะ
อืม ถ้าเราเห็นเขาผิดเนี่ยเราก็มองว่าอ๋อเขาเป็น เอ่อเราถ้าบอกว่าเป็นรูปนามปุ๊บเนี่ยมันก็เลย มันก็เป็นเหมือนกับการพิจารณาเพื่อให้เราอาจจะวางใจให้สงบลงว่าเอาเขาก็เป็นเพียงรูปนามแต่เราก็จะต้องมาพิจารณาว่าเอ๊ะทำไมเราถึงสงสารเขาอ๋อเขายังเป็นสัตว์ที่ยังมีกิเลสอยู่ ยังจมอยู่ในสังสารวัฏบางทีพอเราไปพิจารณาว่าเขาเป็นรูปนามเนี่ยมันเหมือนกับว่าเอ๊ะเราจะไปสงสารเขาได้ยังไงอะไรเงี้ยใช่ไหม
มันเป็นเพียงเป็นเพียงคิดว่าเหมือนกับเอาหาเงินใช้มันมันยากที่จะเอ่อทำตามเมตตาเกิดขึ้นได้ยาก
มันไม่ เมตตา
ใช่
แล้วก็เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยเราอยู่ได้ด้วยเอ่อพระองค์ก็ทรงให้รู้จักการอยู่กับบัญญัติถ้าไม่มีบัญญัติมันก็ไม่เกิดการคำสอนอะนะคะแล้วแม้กระทั่งมีคราวหนึ่งที่เขาบอกว่าให้นึกเป็นรูปนามเหมือนกับคนก็อ้าวเอ่อแทงคนตายก็ไม่เป็นไร
แทงรูปนาม
อ๋อมันเป็นรูปนามมัน
<laughs> มีแต่ความว่างเปล่า
มันมัน
<laughs> มีแต่ดินน้ำลมไฟงั้นคนมาต่อยเราอะไรเงี้ยนะเราก็เนี่ยไม่ได้ต่อยคนนะต่อยรูปนาม <laughs> นะด่าก็ด่ารูปนามแต่ก็ด่าไปแล้วนะคนที่เป็นรูปนามรู้สึกไหมล่ะ <laughs> งั้นมันมันก็ไม่ได้
คือเข้าใจเข้าใจบัญญัติ
ใช่ งั้นเราต้องต้องทำให้บางคนก็อ้างรูปอ้างหัวหมออ้างปรมัตถ์เพื่อที่จะทำบางสิ่งบางอย่างที่เพื่อที่จะ หาความชอบธรรมให้กับตนเองอ่ะอันนี้ก็เรียกว่าปัญญายิ่ง <laughs> ก็คือพวกปัญญาเยอะอะไรเงี้ยนะอ่า อ่ะก็อันนี้ก็เป็นปรารภธรรมเพื่อที่เราจะได้มีความสุขมีความรักแล้วก็เป็นพื้นฐานในการที่เราจะ มีเมตตาต่อกันนะตัวเนี้ยมัน มันเป็นอานิสงส์นะเพราะอานิสงส์ของเมตตาเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยหลับเป็นสุข ตื่นเป็นสุขไม่ฝันร้ายนะ มนุษย์รักอมนุษย์ก็รักเทวดาก็อำนวยพรสัตตายาพิษก็ไม่กล้ำกลายนะ ใบหน้าก็ผ่องใสแล้วก็เป็นสมาธิได้ดีด้วยได้ง่ายด้วยแล้วถ้าเกิดตายไปก็ไม่หลงทำกาละตายไม่หลงตาย แล้วถ้าเกิดเราเนี่ยทำได้เมตตาฌานนะเราสามารถไปปฏิบัติต่อบนพรหมโลกนะ โอ้นี่มันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่นะว่าเราเนี่ยมีธรรมะสัญญาดีแล้วเนี่ยเราสามารถไปปฏิบัติต่อบนนั้นได้แล้วถ้าเกิดตกจากพรหมโลกเนี่ยเรียกได้ว่าปิดอบายภูมิหนึ่งชาติเลย พอๆกับจุลโสดาบันเคยคิดมุมนี้ไหม จะมีคนที่ปิดอบายภูมิได้จริงๆถ้าฌานไม่เสื่อมกับจุลโสดาบันเพราะฌานไม่เสื่อมเนี่ยต้องไปอยู่บนพรหมโลกแน่นอนนะ อันที่สองก็คือเมื่อตกจากพรหมโลกเนี่ยไม่ตกไปอบายแน่นอนไม่มีพรหมตกลงมาในเป็นอบายภูมินะอย่างน้อยๆก็เป็นเทวดาหรือเป็นมนุษย์งั้นถ้าเกิดถามว่าชาติเนี้ย นะเราทำได้ฌานแค่เนี้ยนะแล้วเรามีธรรมะสัญญามีความรู้ระดับเนี้ยแล้วก็รักษาฌานไม่ให้เสื่อมจนตายเนี่ยแค่นี้ก็คุ้มไหม คุ้มนะแต่ถ้าเกิดเราได้ฌานเร็วในชาตินี้แล้วเราไปเห็นธรรมตามความเป็นจริงด้วยนะเรานี่คราวนี้นี่อาจจะได้เป็นถึงจุลโสดาบันที่ไปอยู่บนพรหมโลกได้เนี่ยพระอาจารย์ใหญ่บอกไปทานสิทธิ์บนนั้นแต่อย่าไปอยู่นานให้รีบกลับลงมา <laughs> หรือไม่ นะท่านก็บอกว่าเน้นความสำคัญจริงๆเรื่องของฌานสมาธิว่าเราอย่าอย่า เขาเรียกว่าพยายามทุ่มเทเถอะนะไอ้ที่เราเนี่ยรู้ที่เรา ปฏิบัติหรือที่เราเนี่ยศึกษามาเนี่ยไอ้ตัวนี้มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นรูปธรรมที่เป็นจับต้องได้จริงๆอ่ะเหมือนเป็นเป็นอริยทรัพย์ที่เห็น เห็นเป็นทรัพย์สมบัติอันแรกเลยแล้วก็เป็นความบริสุทธิ์เป็นการรักษาใจของเราเนี่ยให้ปราศจากโรคในเบื้องต้นได้แล้วเนี่ย นะ นั้นควรจะทุ่มเท <laughs> ทำให้ได้แล้วก็เป็นการพิสูจน์พระธรรมคำสั่งสอนแล้วก็ก็จะนำพาให้เราเนี่ย ก้าวต่อไปในการที่จะก็เรียกว่ามีอะไรหินลับมีดที่ดีนะแล้วก็หินลับมีดนี้ก็จะไปรับคมปัญญาในการที่เราจะเจริญวิปัสสนานะจนกระทั่งเราเนี่ยเห็นธรรมตามความเป็นจริงแล้วก็หมู่บ้านนี้ก็จะมีพระอริยะมีอริยะบุคคลมีฌานาภีบุคคลกันจริงๆขอให้สมปรารถนากันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ